สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนและลัคนาเมถุน สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนตุลาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ ราศีเมถุนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ เจ็ดเหรียญค่ะ คุณเป็นนักพัฒนาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่เหนื่อยนะคะ ต่อให้คุณนะคะ มีเงินเยอะแล้วหรือมีความมั่นคงมากแล้ว แต่คุณก็รู้สึกว่ามันต้องดีกว่านี้ ดีขึ้นในทุกๆวัน ในทุกๆเดือน แล้วก็ทุกๆปีด้วย เช่นเดียวกันกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ เปิดดูรูปเก่าๆ ดูสตอรี่เก่าๆ หรือถอยออกมาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพื่อพิจารณาความสัมพันธ์ว่าจะพัฒนาให้มันเติบโตแล้วก็มั่นคงในทิศทางไหนนั่นเองค่ะ ทุกๆอย่างต้องดีขึ้นเสมอสำหรับคุณนะคะ ไพ่หมายเลขเจ็ดก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ ก็เจ็ดก็เหนื่อยอยู่แล้วอะค่ะ เหนื่อยเพราะตัวเองทำให้ตัวเองเหนื่อยอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ คุณน่าจะไปรู้ความจริงบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณต้องหลบหลีก หลบหน้า หลบสายตาของผู้คนอื่นๆ หรือว่าออกมาจากอุปสรรคปัญหา หรือแม้กระทั่งการเป็นตัวเลือก ดูเหมือนโชคชะตาไม่เข้าข้างคุณเลย เหนื่อยนะคะ ทำสองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มีพรสวรรค์ค่ะ เสน่ห์ของคุณก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไว แล้วก็เฟรนลี่ด้วย คุณมักจะมีความโชคดี มีข่าวดีเสมอ สิ่งที่คิดนะคะ คุณจะเป็นคนที่ลงมือทำอะค่ะ แต่สิ่งที่บั่นทอนกำลังของคุณนั่นก็คือความรักและความรู้สึกนี่แหละค่ะ ที่คุณยังรู้สึกว่ายังหาทางออกที่แท้จริงไม่ได้ ยังหาความสุขจากมันไม่ได้ เราอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรือบางท่านไม่มีเวลาให้กันนะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัว ที่เราจะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ความวุ่นวายและยุ่งเหยิงที่เราจะต้องรีบจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะค่ะ ช่วงนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่เลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักทางไกล อาจจะจำเป็นจำใจที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างเงี้ยค่ะ ต้องห่างไกลบ้านห่างไกลคนรักห่างไกลครอบครัวหรือว่า ห่างไกลความรู้สึกได้ด้วย เพราะว่าหลายๆอย่างมันไม่ถูกเติมเต็มไม่มีใครเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการถอยออกมาเพื่อครุ่นคิด ทบทวน แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็หาทางออกที่ดีสุดสำหรับความสัมพันธ์ค่ะ ตัวตนหลักของคนรักค่ะ King of Swords ค่ะ บางท่านคนรักเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ รับราชการ เป็นผู้รักษากฎระเบียบ รักษากฎหมาย เป็นตำรวจ เป็นทหาร ราชาดาบนะคะ เขามีอำนาจในตัวเอง เขาชอบออกคำสั่งค่ะ พูดจริงทำจริง รักใครรักจริง และไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใครด้วยค่ะ ไม่ได้สวีทหวานนะคะ แต่มีความจริงใจที่เต็มเปี่ยมอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะดูเหมือนดุหน่อยนะคะ เย็นชา เพราะว่าเขามีความเครียด เขาต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของเขา หรือว่าการที่ต้องออกแรงมากจนเกินไปอะค่ะ ทั้ง King of Swords แล้วก็ The Chariot ด้วย The Chariot ก็คือบุตรของเทพซุสนะคะ ก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามอะค่ะ ดื้ออยู่แล้วไม่ฟังใครอยู่แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็หงุดหงิดง่าย โมโหง่ายได้ด้วย บทที่จะแบบเย็นชาก็เย็นชาไปเลย พูดจริงทำจริงนะคะ บางครั้งอะคำพูดนิดเดียวของเขาอะค่ะ แทงทะลุไปถึงหัวใจทำให้คุณเจ็บจี๊ดเลย หรือว่ารู้สึกผิดไม่ทันเลยนะคะ เขาไม่ชอบให้ใครก้าวก่ายหรือมาเปลี่ยนแปลงมา อะไรกับเขาเยอะอะค่ะ ก็เขาเป็นคนที่มีความสุขในแบบของตัวเองอะนะคะ อาจจะหลงตัวเองพูดเข้าข้างตัวเองนิดนึงอะค่ะ หรือไม่ก็เขาเป็นคนไม่พูดอะค่ะ เขา คิดอยู่ในใจอะนะคะ เขาไม่พูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ คำพูดของคุณก็เลยไม่ถึงเขา หรือแม้กระทั่งความน้อยใจเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยค่ะ เพราะว่า เขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรู้สึกเลยในความสัมพันธ์ เขามองข้ามในเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เขาคิดว่ามันไร้สาระดราม่า แล้วก็แบบ คุณจะอะไรนักหนา อะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเซนซิทีฟอ่อนไหว แล้วเก็บความรู้สึกเก่งอะค่ะ เก็บความรู้สึกที่น้อยใจไว้คนเดียว บางครั้งเป็นทุกข์กับเรื่องราวที่ ที่ผ่านมาแล้วที่เป็นอดีตไปแล้วอะค่ะ อดีตในความทรงจำที่เราทะเลาะกันไม่ยอมกัน อดีตคนรักเก่าหรืออดีตของเพื่อนๆสนิทที่ทำตัวแบบสนิทจนเกินไปอะค่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณรักเขาค่ะ ครึ่งหนึ่งอาจจะมีความกังวลใจแต่อีกครึ่งหนึ่งคุณก็เชื่อมั่นในตัวเขาอะนะคะ ความอ่อนแอของคุณนะคะ ก็ยังคงต้องพึ่งพาเขา และความเย็นชาของเขาอะค่ะ บางครั้งเขาก็พึ่งพากำลังใจจากความอ่อนโยนของคุณนี่แหละค่ะในเดือนตุลาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นไงบ้าง คุณจะเริ่มเข้มแข็งกลับมารักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ จากที่คุณเป็นคนพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจให้เขากลับมาเห็นใจคุณ กลับมาสนใจคุณบ้าง แต่มาวันนี้ค่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะไม่รอแล้ว คุณเลือกที่จะเปลี่ยนที่ตัวเองอะค่ะ คือการไม่ทำอะไรแบบเดิมๆอีกแล้ว โกรธเองหายเองง้อเองอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่ตัวเองก็อ่อนล้าอ่อนไหวเต็มทนนะคะ ก็คือรู้สึกเสียใจแต่ก็ยังยอมเขาในทุกเรื่อง มาวันนี้ค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณหยุดแล้ว คุณยังเจ็บนะคะ แต่คุณหยุดดีกว่าเจ็บแล้วยังพยายามอะค่ะ การที่คุณเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้เขาเกิดคำถาม แล้วทำให้เขาอะค่ะ กลับมาทบทวนในบทบาทของตัวเองอะค่ะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา กับเรื่องที่คุณขอ หรือนิสัยแย่ๆบางอย่างอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขากลัวจะเสียคุณไปในปากนี้ แล้วเขาก็จะพยายามทำทุกอย่าง พยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไขค่ะ คือนี่ไม่ใช่คำสั่งนะ แต่ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มาจากก้นลึกของหัวใจของเขา มาจากจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆอะ ที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะคะ อยากหาทางออกร่วมกันนะคะ เขาหยุดแล้ว เขาพอแล้วในทุกๆอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเชื่อฟังคนอื่นมากกว่าคุณ หรือมีเวลาให้กับสังคมมากกว่าคุณ หรืออาจจะทำตัวเหมือนคนที่ไม่มีภาวะของความเป็นผู้นำในการตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ โลเลนะคะ อบอุ่นใจดีก็จริงอะ แต่ว่าค่อนข้างโลเลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตั้งกำแพงขึ้นมาด้วย ในปักนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากให้โอกาสเขาในการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ทุกๆครั้งที่ คุณไม่มีใคร หรือเขาไม่มีใครอะค่ะ เราไม่เคยทอดทิ้งกัน มันเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เป็นความประทับใจหลายๆอย่างอะค่ะ ที่ทำให้เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณไปนะคะ Queen of Cups ที่เขานั่งเศร้าเก็บความรู้สึก แล้วก็น้อยใจอยู่เงียบๆคนเดียวอะค่ะ อัศวินก็ขี่ม้าขาวมานะคะ ถึงแม้ว่าทางมันจะขรุขระแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะพยายามง้อคนรักของเขาอะค่ะ ข้อความจากคนรักค่ะ ก่อนหน้านี้เขาไม่ฟังคุณเลย เขาเบื่อ เขาต้องการอิสระ เขาไม่อยากผูกมัดและยึดติดหรือรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกล หรือว่าบางท่านนะคะ อยู่ห่างไกลกันเป็นชาวต่างชาติ อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเรามีโลกส่วนตัวสูงแบบนี้ได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นแค่คนที่เหนื่อยแล้วก็ป่วยกายป่วยใจก็ได้นะคะ เขามีเรื่องที่เขาเก็บไว้ในใจแล้วไม่ได้บอกคุณ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วค่ะ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เป็นคนที่ให้สติ เป็นคนที่ให้อิสระ เป็นคนที่ให้ความหวัง เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาค่ะ แล้วตรงนี้มันปลอดภัยสำหรับเขา เขาไม่จำเป็นที่ต้องการสิ่งใดๆเข้ามาเติมเต็มอีกแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขารู้สึกรำคาญคุณนะคะ แล้วคิดว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ แต่จริงๆแล้วพอไม่มีคุณเนี่ย เขาบอกว่า ชีวิตมันไม่มีความหมายอะค่ะ เขารู้สึกขอบคุณนะ ประทับใจที่ คุณน่าจะแบบมีแต่เรื่องยุ่งอะค่ะ มีเรื่องให้ทำเยอะ แต่คุณก็ยังแบ่งเวลามาใส่ใจเขา เขารักคุณมากค่ะ และเขาก็พอแล้วด้วย เขารู้ใจของตัวเองแล้วค่ะ ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด แล้วก็ เขาก็อยากจะตอบแทนในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เขารักด้วย ก็ในปักนี้มีโอกาสที่คนรักอะค่ะจะเซอร์ไพรส์ในบางอย่างอะนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์ค่ะ คนรักอาจจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงไม่สวีทหวานเย็นชาไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออกเอาใจใครแต่เขารักจริงค่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำมากกว่าพูด อาจจะทำให้คุณเครียดคุณนอนไม่หลับเขาก็ไม่ต่างกันค่ะภายนอกเข้มแข็งภายในของเขาจริงๆเขาก็ เครียดไม่ต่างกันกับคุณเลยนะคะส่วนคุณนะคะเจ็บ เพราะว่าอยากจะเอาชนะเขา แต่ความเย็นชาค่ะทำให้คุณน้อยใจ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างอะค่ะจะคุ้มค่ากับการรอคอยเสมอขอให้เชื่อใจคนรัก เชื่อใจในความสัมพันธ์นี้ให้มากๆค่ะ บางอย่างก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยนะคะและบางอย่างอะค่ะ ที่ มีความแตกต่างอะนะคะอาจจะค่อนข้างอึดอัดแต่จงยอมรับความแตกต่างที่เราเกลียดให้ได้อะค่ะคือเวลาเรารักใครสักคนเราจะรักในแบบที่เรารักเท่านั้นและสิ่งที่เราเกลียดเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เป็นในแบบที่เราชอบอะค่ะเพราะฉะนั้น คนรักและคุณเราจะมีความแตกต่าง ใน ในคนปกติต้องมีอะค่ะเพราะฉะนั้น จงยอมรับและเข้าใจในความแตกต่างนั้นนะคะเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ในปักนี้จะมีข่าวดีค่ะ คนรักจะ มีเรื่องบางอย่างหรือนำบางอย่างมาเซอร์ไพรส์คุณ ซึ่งเป็นข่าวดีค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอะค่ะนี่ไม่ใช่เกิดจากการบังคับนะคะ ไม่ใช่บททดสอบอะไรด้วยแต่มันมาจากก้นเบื้องลึกของหัวใจแล้วก็ การที่ใครคนหนึ่งคิดได้อะค่ะ ว่าจริงๆแล้วเขามีสิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวเองอยู่แล้วค่ะ เขาไม่ควรที่จะเสาะแสวงหาในสิ่งใดเลยนอกจาก การ พยายามที่จะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการแบบ ออกมาจาก การมีอัตตาทิฏฐิตัวตนของตัวเองอะนะคะก็คือเป็นการเหมือนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ทุ่มเทใส่ใจในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามในเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ปัญหาจะหมดไปในปักนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นกันใหม่เราจะเข้าใจค่ะ และที่สำคัญค่ะเราจะให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ด้วยทั้ง The Sun The Hierophant แล้วก็สี่คาถาค่ะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังนะคะ บางท่านก็มีเรื่องของการแต่งงานมีสมาชิกใหม่มีบ้านหลังใหม่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามด้วย ปัญหาทุกอย่างจะมีคำตอบค่ะ ในช่วงเวลาที่มืดมิดเนี่ย พอมีเดอะซันเข้ามาเป็นแสงสว่างที่ส่องลงมาที่ความมืดทุกอย่างก็จะกระจายออกไป แล้วก็มีแสงสว่างเข้ามาแทนที่ ความหมายก็คือ อะไรที่มันขมุกขมัวค่ะ ก็จะได้รับคำตอบ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีความสุขสบายใจเหมือนการ เริ่มต้นใหม่อะค่ะ เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใส แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีเมถุน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีเมถุน เดือนตุลาคมนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของชาวราศีเมถุนคนโสดนะคะ The Justice บางท่านนะคะ เป็นนักกฎหมาย เป็นทนายความ เป็นศาลอัยการผู้พิพากษาค่ะ เป็นนักกฎหมาย เป็นคนที่ รักความยุติธรรม รักความชัดเจนค่ะ รักใครรักจริง แล้วก็อาจจะหัวโบราณหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ มีมาตรฐานในตัวเอง เพราะฉะนั้นช่างเลือกนะคะ ที่โสดเนี่ย เพราะว่าเลือกอะค่ะ เลือกเยอะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลง แล้วก็ไม่แน่ไม่นอนด้วยค่ะ คนที่เข้ามาดีทุกอย่างเลย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ สายเปย์มีชื่อเสียง แต่คุณจะต้องเสียใจอะค่ะ มีความกังวลใจไม่น้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าดีแล้วแต่ต้องชัดเจนด้วย ไม่ใช่ดีทุกอย่างแต่ว่าไม่ชัดเจนอะ คุณก็เลยเลือกที่จะจบอะค่ะ ก็ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอะนะคะ หรืออาจจะมีตัวเลือกอะค่ะ ความสัมพันธ์ จึงไม่ได้เป็นดั่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็เลยต้องเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นั้นนะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้น คนที่จะเข้ามาจะต้องผ่านมาตรฐานของคุณด้วยอะค่ะ ในเดือนตุลาคมนะคะ คนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม โสดแล้วรวยนะคะ มีความมั่นคงค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งการเงิน บางท่านอาศัยอยู่ต่างประเทศ บางท่านก็ เป็นชาวต่างชาติเลยนะคะ หรือว่ากำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของทางไกลได้ด้วยค่ะ ข้อเสียก็คือเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เพราะว่าคุณนะคะ เข็ดกับเรื่องราวในอดีตแล้ว ช่วงนี้ อดีตเป็นบทเรียนทำให้คุณนะคะ คือหวงแหน ในสิ่งที่สำคัญมากขึ้น คนที่เข้ามาหลอกคุณนะคะ หวังเรื่องของผลประโยชน์เนี่ย คุณหวงแหน ถ้าเกิดว่าเขามาหลอกเรื่องเงินนะคะ แม่หมอมองว่าคุณไม่ให้ง่ายๆหรอก คุณมีตราชั่งด้วย คุณไม่แคร์ค่ะ คนที่ไม่ดีอะค่ะ จะออกไป และเขาจะเสียดายในตัวคุณนะคะ คนที่เขามาหลอกคุณนะคะ วันนี้อะค่ะ ทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คนโสดแม่หมอมองว่ามีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหา เพราะว่ามือของคุณเนี่ยจับเงินไว้อยู่อะค่ะ เจ็ดดาบนะคะ ที่เอ่อจับเงิน เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะสายเปย์แล้วก็ใจดีอะค่ะ คุณมีตังค์ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาค่ะ อาจจะอายุน้อยกว่า มีตำแหน่งน้อยกว่า ฐานะการเงินน้อยกว่า เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จริงๆเลยอะค่ะ คนโสดนะคะ จะเจอคนที่เขา จากการเดินทางหรือการท่องเที่ยวหรือเขาทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้ แต่เข้ามาแบบที่เขาไม่ได้ผูกมัดและยึดติดอะค่ะ เขาเป็นคนเรียบง่ายมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จริงๆอะค่ะ เพราะคุณใจดีอะค่ะ อย่างอื่นไม่ได้สนใจเลยนะคะ เริ่มต้นติดกระดุมผิดเม็ดก็ ก็ผิดอะค่ะ ยังไงก็ต้องจบลงอะนะคะ เริ่มต้นของความสัมพันธ์เราไม่ได้เริ่มต้นที่รากฐานที่แข็งแรงและมั่นคงอะค่ะ เพราะฉะนั้น The Tower คือตัวตึกสวยแค่ไหนก็ตามมันก็พังลงมาอยู่ดีอะนะคะ การเจอกันด้วยความบังเอิญ ถึงแม้ว่าจะถูกใจ เขาคนนี้อาจจะเหมือนเงาของคุณนะคะ ก็คือเหมือน คุณรู้สึกว่าเหมือนค้นใจของตัวเองหรือเขามีบางอย่างที่คล้ายๆคุณนะคะ อาจจะดีต่อใจแต่ไม่ใช่ดีต่ออนาคตนะคะ พระสังฆราชขึ้นมาด้วยนั่นแสดงว่า เขามาเพราะ ไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือกรรมนะคะ Judgment ขึ้นมาด้วย และพระสังฆราชก็เข้ามาเตือนมาพร้อมกับ Tower คือบางท่านนะคะ ครึ่งหนึ่งอะนะคะมนุษย์เป็นผู้กำหนดถ้าเรายอมรับความจริงได้เนี่ยค่ะ แต่อีกครึ่งหนึ่งอะค่ะมนุษย์ไม่สามารถที่จะ กำหนดโชคชะตาได้บางท่านนะคะมีโอกาสที่จะ อกหัก แล้วก็เสียใจหรือเสียเงินเพราะคนคนนี้ แต่บางท่านนะคะ เรารู้เราเห็นแล้วพระสังฆราชก็คือ บางท่านนะคะมีเป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่ามูเอาไว้อะค่ะ มีสัจจะวาจาไว้นะคะ หรือว่า มันมีพลังงานบางอย่างที่เตือนคุณนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นนักปฏิบัติจริงๆก็ได้นะคะที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิมีธรรมะในหัวใจ แล้วมันทำให้คุณมองคนง่ายมากขึ้นนะคะ คุณจะตัดปัญหาตัดจบตรงนั้นเลย ก็คือหนึ่งบางท่านนะคะได้สานความสัมพันธ์ แต่ปลายทางคือจบนะคะ กับสองก็คือ เราจบก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์นะคะ ในปักนี้มีแต่คนเข้าหามีแต่คนอยากเป็นเพื่อนกับคุณอยากรู้จักคุณค่ะ ดูให้ดีนะคะ บางคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จริงจังเลยเพราะว่าเห็นคุณเป็นคนใจดีค่ะมาเพื่อแบบกอบโกยเลย มาเพราะเห็นคุณถือเงินอยู่อะค่ะ มาเพราะเห็นว่าคุณแต่งตัวดีอะค่ะได้ง่าย แต่บางคนนะคะเข้ามาหยิบยื่นให้ก่อนนะคะ หว่านพืชหวังผลนะคะ เขาอาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่าย ที่เขาแยกกันอยู่อะค่ะ แล้วยังคาทะเบียนสมรส ยังคาราคาซังหรือว่าตกลงในเรื่องของผลประโยชน์หรือการรับ เลี้ยงผิดชอบเอ่อรับผิดชอบลูกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คนโสดแม่หมอรู้สึกว่ากลับมารักตัวเองก่อนดีกว่านะคะ คนที่เข้ามามีความแตกต่าง แตกต่างจนมากจนเกินไป อย่าคิดพยายามอยากจะเอาชนะเลยตอนนี้ค่ะ The World นะคะ มาพร้อมกับ The Death แล้วก็สี่ดาบก็คือพักกายพักใจก่อน ระวังในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการเงินการบัญชีให้ดีนะคะ The Death ก็คือจบก่อนนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องของความรัก ยังไงเขาก็ต้องเข้ามาค่ะ แต่ว่าพอเรามี safe zone ของตัวเองอะ The World เนี่ยค่ะ ก็คือ พอดีพอใจพอเพียงอะค่ะ แล้ว The World ก็คือเทพที่มีสองเพศในเวลาเดียวกันน่ะนะคะ ทั้งเพศชายและเพศหญิงในเพศเดียวกัน แล้วห้อมล้อมไปด้วย safe zone นะคะ เหมือนเกราะแก้วกำบังอะนะคะ แล้วก็มีข้างนอกมีดินน้ำลมไฟค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับ ขยะหรือว่าอะไรก็ตามอะที่ที่อยู่ข้างนอกแล้วเราไม่ต้องการให้มันมาเติมเต็มอะค่ะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์อะตอนนี้คุณสบายดีอะค่ะ คุณสงบดีอะค่ะ ก็คนโสดเลือกให้ดีนะคะ ถ้า เจอคนไม่ดีอะค่ะ อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ บทสรุปของคนโสดค่ะ มีโอกาสที่จะเจอ คนที่เขาเด็กกว่ามากๆ คนโสด move on ไปข้างหน้าค่ะ อย่า คือความแตกต่างที่มากจนเกินไปมันเหมือนกับเราพยายาม ฝืนติดกระดุมผิดเม็ดอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็เรื่องของการกินมีโอกาสอ้วนง่ายค่ะ มีออร่านะคะ มีคนเข้าหาค่ะ ทั้งเด็กน้อย ทั้งพ่อไม้แม่ไม้ มาจากการเดินทาง หน้าที่การงาน การพบเจอกันนี้แหละค่ะ แต่คุณจะสัมผัสได้ว่า คุณเลือกไม่ถูก แล้วคุณก็รู้สึกเหงาอะค่ะ แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วย โฟกัสในสิ่งที่สำคัญก่อนนะคะ คนโสด เหงาแต่ไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้อะค่ะ ที่เข้ามา ในชีวิตของคุณได้อะนะคะ อย่าลืมมาตรฐานของตัวเองค่ะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ระวังในเรื่องของเงินของคุณให้ดีค่ะ หรือใครคนหนึ่งกำลังจะขโมยความสุขของชีวิตของคุณไปอ่ะ ยังไม่สมหวังในความรักแต่หลีกเลี่ยงยากจังเลยค่ะ ต้องมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็อยู่กับความจริงค่ะ อย่าเห็น อย่า เอิ่ม มีโอกาสคิดผิดทำผิดอะค่ะ อย่าเห็นความสนุกหรือว่า คือคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ใจพองโตอะ เหมือนเราเห็นความเป็นเด็กในตัวเองอะค่ะ หรือเราอาจจะชอบความเป็นเด็กในตัวเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันมีบางอย่างอะค่ะ แต่สุดท้ายทุกอย่างจะจบลงนะคะ ก็ ควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ดีค่ะ คนโสด มีโอกาสที่ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละค่ะ แต่ก็ดูให้ดีเลือกให้ดีที่สำคัญนะคะ อย่าเป็นสายเปย์นะคะ เก็บเงินของคุณให้ดีด้วยค่ะ อย่าให้ใครมาขโมยเงินในกระเป๋าของคุณนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครมาขโมยพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าความสุขของคุณ หรือว่าลดมาตรฐานของตัวคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ